ตอนนี้เราจะมาดูนะ ขั้นตอนในการประกอบซีลคอหลังนะ เราจะใช้เป็นเรียกว่าซีลสลิป นี่นะ นี่กำลังเช็ดเอา พวกคราบน้ำมันออกเพราะอะไรเพราะว่าเราน้ำมันเข้าไปชโลมข้างในเนี่ย เพื่อจะให้ซีลมันหมุนได้เห็นไหม เหล็กกับตัวเนี้ยมันไม่ได้หมุนนะ พวกซีล นี้เราก็เอาใส่เข้าไปในส่วนตัวเนี้ย เราจะทากาวนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าในส่วนของข้อเหวี่ยงมันเป็นรอยมาก ถ้าเราใส่เฉพาะตัวนี้เข้าไปโดยการทาจาระเบียมันมีสิทธิ์รั่วเข้ามาส่วนนี้ได้เราต้องใช้กาวทาไปในข้อเหวี่ยง นะครับ เราก็ใส่เข้าไป อย่างนี้นะ แล้วก็จะใช้ตัว ธรรมดา ได้ฟังธรรมะธรรมโมโอ้ยเธอฟังอย่างไร ฟังคักลึงเข้าไปข้างในเพื่อจะ นี่
เอ้ย ตัวน้ำที่ไหนวะ
เข้าไป
เฮ้ยเฮ้ย
ล็อกให้พอตึงมือ
โอ้
ปุ๊บ มันก็หมุน
ยักยัก
จับสองตัวนะโอเค ค่อยอัดเข้าไป อัดเข้าไป ไป เข้าไป ถ้าจนถึงขนาดของมันนะมันจะมีตำแหน่งของมันอยู่ ไปเรื่อยๆ
เนี่ย เข้าไงวะ
ตอนนี้มันเริ่มตึงมือแล้วนะ อัดขึ้นอีก ให้มันเสมอกับบาร์นะครับ เสมอบาร์ โอเคประมาณนี้แหละครับ เราก็คลายออกมาดู สิ โอเค นี่นะครับมันก็จะเสมอบ่าประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะส่วนไอเหล็กไอเหล็กที่เป็นเหล็กรองนะมันจะอยู่ข้างใน นะครับส่วนตัวซีลเนี่ยมันจะล็อกอยู่อย่างนี้ ไอเหล็กเนี่ยมันจะวิ่งตามข้อเหวี่ยงนะส่วนซีลนี่จะอยู่เฉยๆนะ โอเคขั้นตอนในการประกอบซีลข้อหลังก็มีประมาณนี้นะครับ โอเคครับผม ประกอบซีลคอหลังนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะใช้กาวนะครับ ทาข้างๆนะครับข้างๆซีลนะครับ เพื่อให้มันมีการเกาะติดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของก้นแข้งนะเราจะต้องใช้นะครับ ทินเนอร์เช็ดนะครับให้สะอาดนะครับก่อนที่เราจะประกอบฝาแข้งลงไปนะครับ
ถูก ก็ดีกว่าที่ถูก
ในส่วนที่เป็น
แต่ราคาถูกนะเก็บเป็นนี่
ตัวครึ่งวงกลมนะเราก็ต้องแกะพวก กาวตัวเก่าออกให้หมดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นประเก็นก้นอ่างนะ นะครับ แล้วก็จะเป็นโมเล่นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะประกอบนะครับไอตัว ฝาแข็งไปก่อนนะครับก็จะมีตัวครึ่งวงกลมนะครับ เราก็จะเอามาวางนะครับในตำแหน่งนะครับ นะครับทั้งสองข้างนะ ตัวอีกข้างหนึ่งก็
นี้มันจะมาอยู่ตำแหน่งนี้นะ
เราวางไปแล้วนะ ส่วนอีกข้างหนึ่งก็
เอ๊ะทำไม
จะวางฝั่งด้านนี้ นะครับ แล้วก็จะมองเห็นนะครับว่า เราเอาตัวยางนะครับไปละ ไปติดไว้ตรงนะครับ ตรงเครื่องนะครับตรงข้างล่างเครื่องนะครับเอากาวทานะครับนิดนึงนะครับไม่ต้องทาเยอะนะครับ ตัวนี้นะครับก่อนที่เราจะประกอบนะฝาแข็งเข้าไปนะ ตอนนี้ก็ประกอบฝาแข็งเข้าไปแล้วนะครับมันจะมีน็อตเบอร์สิบสองนะครับ นี่นะครับ ประกอบเข้าไปแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของซีลคอหน้านะครับผม จะมาประกอบฝาหน้านะ ฝาหน้า เปลี่ยนลิงไปแล้วนะ เราจะมาตีซีลนี้เข้าไป ตีซีลนี้เข้าไป ก็เป็นประมาณนี้นะครับซีล จะเสมอกันนะ เห็นไหม มันจะได้ทรงนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะประกอบนะตัวโมเล่นะหน้าเครื่องเข้าไปก่อนจะประกอบต้องทาซีลก่อนนะ ไอ้ทาจาระบีก่อน โอเคครับเราจะประกอบเข้าไป
เราจะกินข้าวกับหยัง
ประกอบตัวโมเล่หน้าเครื่องเข้าแล้วนะครับแล้วก็ส่วนปั๊มเครื่องไอ้ปั๊มน้ำก็ประกอบเข้าไปแล้ว ตอนนี้ก็เหลือในส่วนของ แผ่นคาด วีคาดนะมุมนี้แผ่นแก้ก่อน ส่วนฝาล่างพ่นสีอยู่นะครับ นี่นะ พ่นสีให้ใหม่นะนี่น่ารักไอ้เบล มันจะใส่สีชมพูก็ยังไงอยู่ เดี๋ยวแกะโลโก้สติกเกอร์ออกก่อน วับ ให้มันมีโลโก้ของมันอยู่นะ นี่ แกะก่อนนะ โอเคนะ มันจะเป็นฝาล่างนะครับ เราจะได้ประกอบไปในส่วนของมุมนี้นะ มุมนี้ โอเคครับผม ประกอบฝาแข็งลงไปแล้วนะครับ ฝาล่างนะครับ นี่ สวยไหมสวยไหม นี่เราก็ใส่ประเก็นนะ ก่อนหน้านี้ไม่มีประเก็นมานะ แล้วก็ใส่ประเก็นไปเรียบร้อย เราใส่ประเก็นใหม่ แล้วก็ต่อไปจะเหลือในส่วนของชุดนี้ แล้วก็ชุดเทอร์โบ ประกอบเข้าไป ส่วนไอ้พวกนี้เดี๋ยวจะแจ้งลูกค้าก่อนว่าจะเปลี่ยนไหม ถ้าแกไม่เปลี่ยนก็ ก็ประกอบตามที่แกสั่งนะ แกให้เราทำเกี่ยวกับพวก น้ำมันเครื่องรั่วนะ อันนี้ก็ผุเหมือนกันนะ นี่นะผุนะ นี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอแจ้งแกอีกทีหนึ่งโอเคครับผม